ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์แล้วก็พี่ก้อยนะคะวันนี้เรามาพบกับรายการจะ Tax Case Study กันอีกครั้งนะคะกับ EP ที่ 41 ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์จอนะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการจำหน่ายทองแท่งเงินแท่งทองรูปพรรณแล้วก็เงินรูปพรรณค่ะอาจารย์ช่วงนี้ค่อนข้างฮอตมีคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องเงินแท่งว่าจะเสียภาษีหรือเปล่านะคะเข้าเคสแรกเคสที่1ของเรานะคะบริษัทรุ่งเรืองประกอบกิจการค้าทองคำค่ะก็คือประกอบกิจการเนี่ยก็จะจำหน่ายทั้งทองคำแท่งทองรูปพรรณรับจำนำอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมีใบรับรองจากสมาคมค้าทองคำแท่งถูกต้องเลยนะคะบริษัทเห็นว่าช่วงเนี้ยการลงทุนในเงินมาแรงนะคะก็เลย เอานำเงินเนี่ยเข้ามาจำหน่ายในร้านอยากทราบว่า ทั้งเงินและทองทั้งเงินแท่งและทองแท่งถามรวมไปเลยนะคะ จะได้รับยกเว้นในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ นะ คือร้านค้าทอง รายย่อยเนี่ยบางทีเขาก็จะเรียกว่าร้านค้าทอง ตู้แดงนะเพราะว่าตู้เขาจะทาสีแดง
ค่ะ
นะเราก็เอาทองไปแขวนมันขึ้นอลามอะไรจะขนาดนั้นนะฮะไม่น่าเชื่อ นั้นคนจีนนะ
ค่ะ
ชุดสีแดงกับทองนะที่ตัด มันโอ้โห ชนิดที่นะเขาเล่นสีกันมา ทีนี้กับการจำนำเนี่ย ผมว่ายากเนาะ ถ้าเรานะทำจำนำด้วยจะเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเพราะใบอนุญาตจำนำเนี่ยมันต้องขอ นะก็เป็นรับซื้อฝากซะมากกว่านะครับ ถ้ารับซื้อฝากนะทองคำ ก็ยังทำได้นะ แต่ถ้าจำนำเนี่ย อาจจะยากลึกๆเข้าไปมากมายนะเพราะว่าเราไม่มีใบอนุญาต ทีนี้ เกี่ยวกับนะทองคำแท่งนะมันต้องสืบเนื่องจากนะที่ เรามี การจดทะเบียนพพ 01.5 นะ แล้วก็เป็นสมาคมร้านค้าทองหรือสมาคมอย่างใดอย่างหนึ่งนะที่ทางราชการกำหนดนะครับนะ ในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ฮะ367ที่โชว์อยู่กับประกาศทิบดี <coughs> นะที่ออกตามความในมาตรา3 พรด 36นะ7นะเพราะว่าในมาตรา3ทวินะไม่ใช่มาตรา3มาตรา3ทวิบอกว่าให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการนำเข้าและการขายนะคือนำเข้าก็ยกเว้น ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มพอขายก็ยกเว้นขายอะไรครับ นำเข้าและขายทองคำแท่งทองคำก่อนนะทองคำขาว ทองขาวเงิน นะตัวเงินนั่นนะฮะ นะพาราเดียมเฉพาะที่ยังไม่ได้ ประกอบขึ้นเป็นทองรูปพรรณนะ หรือของรูปพรรณ ทองรูปพรรณกับของรูปพรรณนะทองรูปพรรณก็จะเป็นพวก สร้อยนะแหวนนะฮะ กับ ข้อมือเขาเรียกอะไร เลดอะ ไม่รู้ละกำไร
อ่าฮะ
กับอะไร
อะไร
นะฮะครับ
อะไรของ
ส่วนของรูปพรรณก็จะเป็น พวก รูปสัตว์รูปนะ
อ่ามังกร
อะไรประมาณนั้นนะมังกร นะหรือรูปอื่นใดก็ตามที่เป็นของรูปพรรณ ตามหลักเกณฑ์ก็คือในประกาศอธิบดีฉบับนี้ไม่แน่ใจว่าลงวันที่เท่าไหร่ไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไร เอาว่ารู้กันว่าเป็นฉบับนี้ก็แล้วกันที่ข้อ3นะฮะ นะตามนี้ผู้ประกอบการจดทะเบียน นะ ซึ่งจะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะ ตามข้อ2ครับก็คือ เขาอ้างอิงมาตรา3ทวิปรด376เนี่ย ต้องมีสมบัติดังต่อไปนี้นะ1เป็นสมาชิกนะไปแล้วนะครับเราคุยไปแล้วสมาชิกของสมาคม นะใดสมาคมหนึ่ง นะ ก็เพื่ออะไรครับเพื่อมีกลุ่มอ้างอิง นะ
อืม
คือต้องเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มอ้างอิงนะหมายความว่า นะคนที่อยู่กลุ่มเนี่ยเขาเกาะกันเหนียวแน่นแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่สรรพากรจะล้วงเข้าไปตรวจสอบก็เอารายชื่อมาได้เลยว่าอยู่ในกลุ่มนะเป็นคนดีอ้างอิงได้นะฮะครับ2มีความมั่นคงและความน่าเชื่อถืออันนี้เป็นค่อนข้าง นะ นามธรรมนะครับความมั่นคงก็อาจจะต้องไปดูงบการเงินไปดูฐานะไปดูความเป็นอยู่ไปดู อะไรต่ออะไรที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าน่าถือก็ เขา ก็มี list เช็คอยู่เหมือนกันนะ ว่าผลของความน่าเชื่อถือมีอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองไหม นะร้านค้าคุณเช่าหรือว่าคุณ นะ ได้มาอย่างไรนะได้แจ้งนะ 01.5 นะครับต่ออธิบดีแล้วนะพอครบ3ข้อนี้ ก็ได้สิทธิ์เลยครับนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการนำเข้าและการขาย ทองคำแท่งนะทอง ขาวนะหมายถึงทองคำขาวรวมทั้งทองขาวและเงินนะ พาราเดียมนะครับ ข้อสรุปก็คือนะเข้าเงื่อนไขในพรดนี้และประกาศอธิบดีที่เกี่ยวข้องตามนี้ก็จะได้สิทธิยกเว้นครับอาจารย์หน่อย
โอเคสรุปในส่วนของกรณีที่หนึ่งนะคะอาจารย์กรณีที่บริษัทเราประกอบกิจการร้านทองและปฏิบัติตามภรด367เมื่อกี้ครบถ้วน ก็สามารถ ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มได้เหมือนกันเนาะโอเค ต่อไปอาจารย์ค่ะมันเป็นทองรูปพรรณบ้างแล้วก็เงินรูปพรรณยังได้รับยกเว้นในส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ อืม อืม ทองรูปพรรณนะฮะ ไม่ได้รับยกเว้นนะ ก็ถ้าขายทองรูปพรรณก็จะอยู่ในประกาศแวตฉบับที่40ข้อ2เล็บ14นะฮะ การขายทองรูปพรรณ นะฮะ ทองรูปพรรณเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าทองรูปพรรณเนี่ย มันไปเป็นส่วนหนึ่ง ของเช่น ในนาคอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคำนวณค่าทองเท่านั้นที่จะไม่นับเป็นฐานภาษี นะ ในประกาศ8 40ข้อ2เล็บ14เนี่ยเป็นเรื่องของไม่นับรวมเป็นมูลค่าของฐานภาษี
ค่ะ
ครับเพราะว่าชาวบ้านเอาทองมาขายนะฮะ ครับ
ค่ะ
มูลค่าที่แท้จริงมันไม่ใช่ มูลค่าเพิ่มที่แท้จริงมันไม่ใช่ได้มาจากการผลิต แล้วทองชาวบ้านเขาก็นิยมซื้อมาเก็บ ถึงเวลาไม่มีตังค์เขาก็ไปขาย นะถ้าขืนให้เอามูลค่าทองมาเป็นฐานเบิ้ลอยู่อย่างนั้นเนี่ย ครับ ก็ผิดหลักการของ ทางภาษีมูลค่าเพิ่ม เขาก็เลยนะไม่นับรวมเป็นมูลค่าฐานภาษีสำหรับมูลค่าทองนะ แล้วสองร้านค้าทองก็ไม่นิยมที่จะเอาราคาทองที่ซื้อจากชาวบ้านมาลงบัญชี มันก็เลยอยู่นอกระบบนะกรมสรรพากรอยากให้เข้ามาในระบบทั้งหมด ก็เลยออกประกาศฉบับนี้ครับฉบับที่นะ ผมไม่แน่ใจนะ117ใช่ไหมฮะ แก้ไขเพิ่มเติม117ข้างบน
ค่ะ
นะครับ ก็เมื่อปี44นะ ครับ
อืม
ก็คือเท่ากับทองรูปพรรณอ่ะจริงๆอ่ะไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ว่าแค่ไม่ให้นับรวมมูลค่าทองเข้ามาในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ แต่ถ้าเป็นเงินรูปพรรณ
ค่ะ
ไม่ยกเว้นเลย
อืม
ก็คือไม่มีไม่นับรวมเป็นฐานภาษีนะฮะ แล้วก็ การยกเว้นก็ไม่มีมีแต่เพราะทองรูปพรรณเท่านั้นก็สังเกตนะ ไม่มีเรื่องของเงินรูปพรรณนะ
งั้นหน่อยสรุปอย่างนี้นะคะก็คือกรณีที่ขายทองรูปพรรณ ทองรูปพรรณเนี่ยจริงๆอ่ะก็คืออยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ว่าแค่ไม่ถูกราคามูลค่าทองต้นทุนทองเนี่ยก็คือไม่ถือเป็นฐานภาษีในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วนเงินที่เป็นรูปพรรณตัวเนี้ยไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยต้องเอานำมายื่นภพ30ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ครับในภาพนี่นะเงินรูปพรรณเสียแหวน
ค่ะ
แหวนวงที่สองเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอัญมณี ไม่นับเป็นฐานภาษีหมายถึงวงที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะอ่า
ที่ไม่มี
ค่ะ
ที่ไม่มีเพชรนะฮะ
ค่ะ
วงนั้นเนี่ยไม่นับรวมเป็นฐานภาษี
ค่ะ
แต่วงที่สามเนี่ยอย่านะ อย่าประมาทนะ
อืม
ครับวงที่สามที่มีเพชรเนี่ยเสียทั้งวง
อืม
ทองรูปพรรณก็ดีของรูปพรรณห้ามมีอัญมณี นะพอมีอัญมณีปุ๊บ วงเนี้ยก็กลายเป็นเสียแวดทั้งก้อนนะ ดังนั้นส่วนมากเขาก็ทำไมฮะ เอา อัญมณีออกแล้วก็ขายเฉพาะอะไรฮะ
ตัวแหวน
ทองรูปพรรณ ขายเฉพาะตัวแหวน
อืม
อ๋อ
คุณซื้อเพชรด้วยเหรอ อ่ะประกอบให้นะ
อืม อื
นะเอามาประกอบให้เขาไม่ขายทั้งวงในรูปนี้เด็ดขาดครับ
ม อืม
เขาแยกขายเลยฮะนะ เพราะว่ามันมีช่องโหว่ของกฎหมายว่าห้าม ขายทองรูปพรรณพร้อมอัญมณี ถ้าขายพร้อมเสียแวดทั้งก้อน
อืม
แล้วก็เออว่าแล้วส่วนใหญ่เนาะเขาทองแหวนทองที่ทำกันก็จะไม่มีเครื่องประดับที่เป็นอัญมณีเข้าไปด้วยส่วนใหญ่จะเป็นแหวนแบบทองล้วน
อืม
อืม
อ๋อ
แต่จะ
อ๋อ
วันหลังเราซื้อให้สาวเราบอกว่าประหยัดเนาะจะได้ไม่เสียแหวนเราซื้อแต่ทองอัญมณีไม่ต้องเอา
มีพวก เขาอ้างแล้วนะเขาอ้างนะประหยัด
เออข้ออ้างข้ออ้าง <laughs> ประหยัดตังค์เหรอ
ได้ครับ
แสดงว่าอย่างนี้ก็เงินก็เสียภาษีไปปกติส่วนทองก็ต้องดูว่ามีอัญมณีหรือเปล่าอย่างนี้แสดงว่าร้านทองก็ต้องเฉลี่ยภาษีซื้อใช่ไหมคะอาจารย์
ถูก ใช่ เออไม่นะเพราะว่าไม่นับเป็นฐานภาษี
ไม่ใช่ยกเว้น
ไม่ต้องเฉลี่ยเลยนะไม่ใช่ยกเว้น
อ๋อ อืม อืม
นะเพราะไม่ใช่ยกเว้นเนี่ย คือมันอยู่ในระบบแวตเพียงแต่ไม่นับเป็นฐานภาษี
อ๋อก็คืออ๋อก็ในส่วนที่มีภาษีซื้อก็ใช้ไปปกติไป
เต็มเลย
ค่ะอ๋อ เอา
ทีนี้ถ้าไปขายทองคำแท่ง
ค่ะ
เงินแท่ง โดยมี
ค่ะ
01.5 อันเนี้ยเฉลี่ยภาษีซื้อแน่นอน
ค่ะเพราะว่านี้ยกเว้น
อืม
ใช่
อ่า อืมก็คือเท่ากับว่าทองแท่ง อ้าวอย่างนี้เขามีทองแท่ง ร้านทองมีทองแท่งกับทองรูปพรรณก็ต้องมี
อืม
บางรายการที่เป็นยกเว้นนะคะอาจารย์
ก็นี่ไงผมบอกไปแล้วเมื่อกี้
อ่า แสดงว่า
ว่าถ้าขายทองรูปพรรณด้วยขายทองแท่งด้วยเงินแท่งด้วยอันเนี้ยเป็นยกเว้นคุณต้องเฉลี่ยอันนี้พูดแล้วนะ
อ่า อ่า ค่ะ อืม
อืม
โอเคได้
อันนี้พี่ก้อยเป็นพยานผมได้นะ
ได้เป็นพยาน <laughs> เป็นพยานเลย
พี่ อาจารย์
โอเค
หน่อยค่อนข้างจะ
ไม่หน่อยกำลังเครียดอยู่ว่าเอ๊ะอัญมณีที่อยู่ที่นิ้วนี่พี่ทูลเอาของจริงมาให้หรือเปล่า
เออ เออใช่ไงหนูกำลังมาตีเรื่องอัญมณีกัน โอเคงั้นสรุปมาก็คือทองแท่งเงินแท่งเนี่ยได้อยู่ในระได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอืมถ้าร้านเนี้ยเขาประกอบกิจการทั้งจำหน่ายทองแท่งด้วย แล้วก็จำหน่าย เงินที่เป็นรูปพรรณอะไรต่างๆเนี้ยมันก็ต้องเฉลี่ยภาษีซื้อในส่วนของรายได้ที่ได้รับยกเว้นรายได้ที่ประกอบกิจการแวตออกมาส่วนไอ้แหวนวงเนี้ยที่ทำหนูมีปัญหาก็คืออันเนี้ยถือว่าอยู่ในระบบแวตเลย
อืม
<laughs> ไม่ต้องไปเสีย
ถ้าขายสำเร็จรูป
รายได้ของแหวนวงนี้
ขายหมด
ถ้าขาย
อืม
เออ
สำเร็จรูปนะ
เออโอเคได้ค่ะอาจารย์
ถ้าขายแยกขายก็ว่ากันไปนะฮะ
ค่ะแสดงว่าก็ต้องเก็บรายละเอียดยอดขายแต่ละชนิดแต่ละประเภทให้ดีเลย
ก็ไม่ นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์
อืม
สองเคสละต่อมาเป็นเคสที่สามอ๋ออันนี้ก็คือในมุมของถ้าเป็นบุคคลธรรมดาบ้างค่ะประกอบกิจการร้านทองภาระภาษีจะเหมือนกับนิติบุคคลไหมคะอาจารย์
อืม เหมือนกันเลยครับเพราะว่าใน 05.1 เนี่ย
ค่ะ
เขายกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการ ขายเงิน แท่งและขายทองคำแท่งนะฮะ
ค่ะ
ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันนะ ส่วนที่เป็นเงินรูปพรรณทองรูปพรรณ นะก็เหมือนกันกับเมื่อกี้นี้เลยครับนะแหวนวงนี้ต้องระวังครับ
ใช่ค่ะอาจารย์โอเคงั้นแสดงว่าทั้งสามเคสเนี้ยการพิจารณาก็กฎหมายเดียวกันเนาะถ้าปฏิบัติครบถ้วนตามข้อกฎหมายที่เราอ้างอิงไปนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
โอเค
อืม
อ่าโอเคมีสามเคสค่ะวันนี้อาจารย์ขอบคุณมากค่ะจะต่อไปจะได้ไปบอกแฟนถูกว่าช่วยซื้อทองซื้อทองอะไรมาที่มีวงมีแหวนมาก็ได้ยอมเสียแหวนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ
ได้ครับ <laughs>
<laughs> ขอให้ได้มาก่อนนะทอง
รายได้
โอเคได้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สำหรับเคสนี้
<chuckles>
ยินดีครับ
ได้ความรู้มากค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ